สวัสดีครับ Teacher Pete เองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูแนวข้อสอบปลายภาคคณิตศาสตร์ ม ห้า เทอมหนึ่งเรื่องเมทริกซ์กันนะครับ สำหรับเอกสารที่ใช้ประกอบการทำแนวข้อสอบในครั้งนี้นะครับ น้องสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ที่คำบรรยายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับกำหนดให้เมทริกซ์ A เป็นดังนี้นะครับ สอง ลบหนึ่ง สาม ลบสอง หนึ่ง ลบสาม สองตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสมาชิกของ แถวที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสมาชิก แถว ที่หนึ่ง หลักที่สองและอันนี้เป็นสมาชิกแถวที่หนึ่ง หลักที่สามก็คือเป็น แนวนอนเนี่ยเขาเรียกว่าแถว แนวตั้งเรียกว่าหลักนะครับ ถ้าลูกศรตัวนี้ก็จะกลายเป็นสมาชิกของ แถวที่สอง หลักที่หนึ่งข้างหน้าเนี่ยเรียกว่าแถวนะฮะ ข้างหลังเนี่ย เรียกว่าหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกแถวที่สองหลักที่สองและสมาชิกแถวที่สอง หลักที่สามตามลำดับ อันนี้คือชื่อแต่ละตัวเลขนะครับ A เล็กก็คือบ่งบอกว่าเป็นสมาชิกของ A ใหญ่ ส่วนเมทริกซ์ B ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น B เล็ก บี หนึ่ง หนึ่ง บี หนึ่ง สอง บี หนึ่ง สาม เนาะ ข้างหน้าคือแถวอย่าลืมนะฮะ ข้างหลังคือหลัก เราใช้กันเยอะเลยนะหัวข้อนี้นะฮะ แนวนอน เรียกว่าแถว แนวตั้ง เรียกว่าหลัก นะฮะ และเมทริกซ์ C ก็ดังนี้เลยนะ มาดูนะครับข้อที่หนึ่งขนาดมิติของเมทริกซ์ A B C มีขนาดเป็นเท่าใด ก็ กี่แถวครับ สองแถวกี่หลักครับ แนวตั้งมีกี่อันสามอันใช่ไหมฮะสามหลักนั่นเอง ข้างหน้าเรียกว่าแถว ข้างหลังเรียกว่าหลัก ดังนั้นเมทริกซ์ A ก็มีขนาดเป็นสองแถวสามหลัก เมทริกซ์ B ก็เช่นกันนะฮะ แนวนอนมีกี่แถวครับสองแถว แนวตั้งก็มีทั้งหมดสามหลัก ก็จะกลายเป็นสองแถวสามหลัก เมทริกซ์ C ก็เช่นกันนะฮะ สองแถว แนวตั้งก็จะกลายเป็น สามหลัก ก็จะกลายเป็นสองแถว สามหลักนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับทั้งเมทริกซ์ A เมทริกซ์ B และเมทริกซ์ C มีสมาชิกที่มีมิติเท่ากันนั่นเองนะครับ ต่อข้อที่สามเลยสองคูณสาม สองคูณสาม สองคูณสาม เนาะ ถัดมานะครับมาดูข้อที่สองเลย A สอง หนึ่ง อันนี้พูดถึงเอาสมาชิก แถวที่สองหลักที่หนึ่งของ A ฮะอยู่ตรงนี้ฮะแถวสอง หลักที่หนึ่งเนาะมีค่าเป็นลบสอง B แถวที่หนึ่ง แถวหนึ่งคือข้างบนนะหลักที่สามก็คือหลักหนึ่งหลักสองหลักสามคือตรงนี้ฮะแถวหนึ่งหลักสามคือห้า และ C นะฮะ C ก็คือสมาชิกแถวที่สองแถวที่สองอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะหลักที่สามก็หลักหนึ่งหลักสองหลักสามก็อยู่ตรงนี้ ตัวที่ซ้ำกันคือตรงนี้ฮะอ่าสมาชิกแถวที่สองหลักที่สามคือเป็นสิบเอ็ดคิดเลขเลยนะฮะอันนี้เป็นลบสามลบอีกสิบเอ็ดคิดเลขเลยนะฮะลบสองบวกอีกห้ากลายเป็นสามลบสิบเอ็ดกลายเป็นลบ แปดนั่นเองนะครับผม ถัดมาเอาเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าเอาตัวคูณเข้าไปด้วยเนาะ สอง เอ สอง สองสมาชิกแถวที่สองอยู่ข้างล่างนะหลักที่สองคือตรงนี้ฮะ คือหนึ่ง บวกด้วยสิบ บี หนึ่ง สองก็คือสมาชิกแถวที่หนึ่ง หลักที่สองคือตรงนี้นะฮะอ่าคือศูนย์นั่นเองนะ บวกด้วยสาม ซี หนึ่ง สองก็คือเป็นสมาชิกแถวที่ หนึ่งเนาะเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแถวที่หนึ่งอยู่ข้างบนเนาะแล้วก็หลักที่สองคือหลักตรงกลางนั่นเองนะครับก็คือหนึ่งข้างหน้าคูณกันได้สองตัวนี้ศูนย์ ถัดมาเป็นสามบวกกันกลายเป็นห้านั่นเองนะครับตอบข้อที่สองเลยนะฮะ ถัดไปกันเลยนะฮะมาดูข้อที่สี่กันเลยนะอ่าอันนี้เป็นเรื่องของการเท่ากันของเมทริกซ์ละ สามเท่ากับสามก็คือสมาชิกแถวเดียวกันหลักเดียวกันต้องเท่ากันสองเท่ากับสองก็คือสมาชิกแถวหนึ่งหลักสองเท่ากันและตรงนี้นะฮะแถวสองหลักหนึ่งก็ต้องเท่ากันด้วยก็กลายเป็น พิจารณา สมาชิกแถวที่สองหลักที่หนึ่งนะฮะ ทั้งสองข้างเลยเนาะก็จะกลายเป็น x บวกหนึ่งเท่ากับสี่ย้ายข้างเลยหนึ่งย้ายไปเป็นลบ ดังนั้น x เลยกลายเป็นสามนั่นเองนะฮะ นี่เลยทีนี้มาดูนะครับพิจารณา สมาชิกแถวสองหลักสองนะฮะก็คือตัวสุดท้ายนั่นเอง ขวาล่างนะก็จะกลายเป็น y เท่ากับ x ซึ่ง x หามายังฮะหามาแล้วนะครับจากหลักก่อนหน้านะก็กลายเป็นสามนั่นเองคำตอบก็คือ x เท่ากับสาม y เท่ากับสามตอบข้อสี่กันเลยนะฮะถัดไปกันเลยนะฮะมาดูข้อที่ห้าหลักการเดียวกันเลยนะก็คือจับสมาชิกแถวเดียวกันหลักเดียวกันมาเท่ากันนะครับมาถึงก็เจอตัวแปรเลยนะก็ต้องมาพิจารณาสมาชิกแถวหนึ่งหลักหนึ่ง ก็หมายความว่า x ลบ y เท่ากับหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ก็แก้ไม่ได้เนาะติดไว้ก่อนให้เป็นสมการที่หนึ่งเพราะว่า เราไม่รู้ x เราก็ไม่รู้ y นะครับต่อมาหลักต่อไปก็เท่ากันหลักต่อมามีตัวแปรนะครับก็มาเขียนเลยพิจารณาสมาชิกแถวสองหลักที่หนึ่ง ก็จะกลายเป็น x บวก y เท่ากับลบหนึ่งให้เป็นสมการที่ สองเลยนะครับจากนั้นนะเอาสมการหนึ่งกับสองเนี่ย มาหาค่า x กับ y เนาะเพราะว่ามีสองตัวแปรคือ x กับ y แล้วก็มีสองสมการด้วยมีหนึ่งกับสองแล้วก็แก้สมการได้ วิธีการแก้สมการนั้นนะครับน้องจะต้องกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งออกไปให้ได้ ดังนั้นพี่เห็นว่าเอาสมการหนึ่งบวกสองเนี่ย เราจะสามารถกำจัดลบ y กับบวก y ออกไปได้เห็นไหมฮะพอลบเจอบวกก็หายไปเหลือเป็นศูนย์เนาะ ฝั่งซ้าย บวกกัน ฝั่งขวา บวกกันอย่างนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้มารวมกันนะฮะ x ลบ y อันนี้เปิดวงเล็บออกเลยเป็นบวก x บวก y เท่ากับฝั่งนี้รวมกันกลายเป็นศูนย์เนาะลบ y บวก y หายไปเห็นไหมฮะพอเอาสมการบวกกันปุ๊บ y จะหายไป x บวก x กลายเป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ดังนั้นย้ายสองไป หาเลยนะฮะ x เลยกลายเป็นศูนย์นั่นเองนะครับจากนั้นนะได้ x แล้ว ก็ไปหา y โดยการแทนค่าในสมการไหนก็ได้นะครับพี่พีทบอกว่านำ x เท่ากับศูนย์ แทน ในหนึ่งแล้วกันนะครับก็จะกลายเป็นศูนย์ลบ y เท่ากับหนึ่ง ศูนย์ลบ y ก็ได้เป็นลบ y เท่ากับหนึ่ง y ติดลบอยู่ก็นำลบหนึ่งคูณตลอดก็ได้นำลบหนึ่งคูณ ตลอดเลยนะครับก็จะกลายเป็นลบหนึ่งคูณลบ y ก็จะหายไปลบหนึ่งคูณหนึ่งก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง นี่คือคำตอบนะครับตอบ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับลบหนึ่งตอบข้อที่สองนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเรามาต่อกันข้อที่หกกันเลยนะครับกำหนดเมทริกซ์ A มาให้เมทริกซ์ B มาให้จงหาค่าเมทริกซ์ สอง เอ บวก สอง บี เนาะ ก็ สอง เอ ใช่ไหมฮะ ก็เอาสองคูณเข้าไปใน A ทั้งหมด เป็นอะไรบ้างครับก็จะกลายเป็นหกเอาสองคูณทุกตัวในสมาชิกเลยนะ ลบสอง สิบ สี่ ลบแปดแล้วก็สองเองอันนี้คือ สอง เอ ต่อมา สอง บี ก็จะมีอะไรบ้างมีสี่ ลบสี่เอาสองคูณนะสอง ลบสอง สองแล้วก็สี่นั่นเองจากนั้นก็นำมาบวกกันไปเลย นะครับบวกกันนั้นก็เอาสมาชิก แถวเดียวกันหลักเดียวกันมาบวกกันก็คือหกกับสี่บวกกันนะฮะกลายเป็นสิบ ลบสองกับลบสี่รวมกันกลายเป็นลบหกและก็สิบบวกสองกลายเป็นสิบสองนั่นเองนะครับก็คือเอาสมาชิกแถวเดียวกันหลักเดียวกันบวกกันเนาะสี่บวกลบสองกลายเป็นสองลบแปดบวกสองกลายเป็นลบหกและสองบวกสี่กลายเป็นหกนั่นเองนะครับก็มาดูซิตอบข้อไหนดี นะฮะนั่นก็คือตอบข้อที่สองนั่นเองนะครับช้อยคล้ายๆกันนะน้องต้องเลือกช้อยให้ถูกต้องด้วยนะครับผมทีนี้นะครับเรามาดูข้อที่เจ็ดกันเลยนะ จงหาเมทริกซ์ x ที่สอดคล้องกับสมการต่อไปนี้ก็การหาค่า x นั้นนะครับเป็นการหาค่าตัวแปรเนาะน้องก็ย้ายข้าง ปกติไปเลยนะครับ สอง เอ็กซ์ ลบอยู่ย้ายเป็นบวกฝั่งนู้นนะฮะก็จะกลายเป็นเจ็ดลบสี่ สามลบเจ็ดแต่เวลาย้ายเมทริกซ์ก็ย้ายไปทางก้อนเลยเนาะเปลี่ยนเป็นบวกฝั่งนี้นะฮะสาม สอง ลบหนึ่ง เจ็ดนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับ ข้างหน้าบวกกันนะฮะเจ็ดบวกสามเป็นสิบลบสี่บวกสองกลายเป็นลบสอง สามบวกลบหนึ่งกลายเป็นสองและลบเจ็ดบวกเจ็ดกลายเป็นศูนย์นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาสองคูณอยู่ใช่ไหมฮะย้ายไปหารอย่างนี้เลยนะอ่าเป็นหนึ่งส่วนสองนะฮะเป็นสิบลบสอง สอง ศูนย์จากนั้นน้องก็กระจายหนึ่งส่วนสองเข้าไปในวงเล็บทุกตัวเลยเนาะก็จะกลายเป็นสิบส่วนสองลบสองส่วนสอง สองส่วนสองแล้วก็เป็นศูนย์ส่วนสองนั่นเองก็คือเอาสองหารทุกตัวในสมาชิกเมทริกซ์เลยนะครับก็จะกลายเป็นห้า ลบหนึ่ง หนึ่งแล้วก็เป็นศูนย์นั่นเองนะครับอันนี้คือคำตอบเนาะห้าลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะฮะก็ choice คล้ายๆกันเนาะเราต้องเลือก choice ให้ถูกนะฮะตอบข้อที่สามนั่นเองนะครับผม ถัดไปกันเลยนะฮะไปดูข้อที่แปดกันเลยนะ กำหนด A มีมิติขนาดเท่าไหร่ครับสองแถวอ่ามีสองแถวนอนเนาะแล้วก็มีแนวตั้งอยู่สามอันเขาเรียกว่าสามหลักและเมทริกซ์ B มีมิติเท่าไหร่ครับ สามแถวกี่หลักครับสองหลัก ทำไมพี่พีทต้องเขียนมิติเห็นข้อเมื่อกี้นี้การบวกการลบพี่พีทไม่เห็นเขียนมิติเลยแต่ทำไมข้อนี้ต้องเขียนเพราะข้อนี้ถามหาการคูณเมทริกซ์นั่นเองนะครับเดี๋ยวจดเพิ่มนะครับการคูณ เมทริกซ์ ต้อง พิจารณา หลัก ตัวหน้า ต้องเท่ากับแถว ตัวหลัง ขั้นต่อมาก็คือเอา แถว คูณ หลัก แล้ว นำมา บวก กันนั่นเองนะครับอ่ะขั้นที่หนึ่งนะก็คือพิจารณา ขั้นที่หนึ่งนะก็ต้องพิจารณาเมทริกซ์ก่อนนะครับว่า หลักตัวหน้าข้างหน้าเขาเรียกว่าแถว ข้างหลังเรียกว่าหลัก หลักตัวหน้าคือสามเท่ากับแถวตัวหลังไหมฮะเท่ากันข้างหน้าคือแถวเนาะ หลักเท่ากับแถวเท่ากันตัดทิ้งครับอ่ะขนาดคำตอบของเราหลังจากที่คูณกันแล้วเนี่ยจะมีมิติเป็นขนาดแบบสองคูณสองนะอ่ะก็คือเอาหลักตัวหน้ากับแถวตัวหลังตัดกันเลยก็จะเหลือแถวหน้ากับหลักหลังสุดคือคำตอบนะครับอันนี้คือพิจารณาหามิติของคำตอบได้เลยนะฮะแต่เงื่อนไขคือหลักกับแถวต้องตัดกันให้ได้นะข้างหน้าเนี่ยนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าคูณกันได้นั้นนะครับคูณกันเลย ใส่มิติเข้ามาก่อนนะครับสาม สอง ลบหนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์เมทริกซ์ B ฮะมีอะไรบ้างศูนย์ ลบสี่ หนึ่ง สอง สอง แล้วก็หนึ่งนั่นเองเนาะลอกเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B ลงมานะครับ หลักการก็คือการนำแถวตัวหน้า คูณกับหลัก ตัวหลัง คูณกระจายเข้ามานะฮะสามคูณศูนย์ สองคูณหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งคูณสองนั่นเองนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะกลายเป็นเมทริกซ์ A B เนาะเขียนตรงนี้แล้วกันนะฮะ ก็มีอะไรบ้างสามคูณศูนย์บวกด้วยสองคูณหนึ่งบวกด้วยลบหนึ่ง คูณสองก็คือเอาแนวนอนสมาชิกแนวนอนคูณสมาชิกแนวตั้งต่อมาแถวที่หนึ่งหลักที่สองก็จะกลายเป็นสามคูณลบสี่นะฮะเหมือนเดิมเนาะ เอาแนวนอนคูณแนวตั้งต่อมาเลยตรงนี้นะฮะ ก็จะกลายเป็นบวกด้วยสองคูณสองบวกด้วยลบหนึ่งคูณหนึ่งเอาสมาชิกห้ามคูณซ้ำนะสมาชิกข้างบนก็คูณข้างบนสมาชิกตรงกลางคูณตรงกลางและสมาชิกข้างหลังคูณตัวล่างนะครับถัดมานะฮะก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณศูนย์ คราวนี้ก็เอาแถวสองนะคูณหลักที่หนึ่งนะฮะหนึ่งคูณศูนย์แล้วก็บวกด้วยสองคูณหนึ่งบวกด้วยศูนย์คูณสองต่อมานะฮะก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณลบสี่บวกด้วยสองคูณสองบวกด้วยศูนย์คูณหนึ่ง นะครับจากนั้นนะพี่พีชก็ต้องคิดเลขต่อละ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณหนึ่งได้สองอันนี้กลายเป็นลบสองเนาะลบหนึ่งคูณสองข้างหน้านี้คิดเลขออกมานะฮะก็จะกลายเป็นสองลบสองกลายเป็นศูนย์เลยนะ ลบสิบสอง บวกสี่ลบหนึ่งลบสิบสองบวกสี่กลายเป็นลบแปดลบแปดบวกหนึ่งเป็นลบ เก้านั่นเองนะครับตรงนี้นะต่อมาอันนี้เป็นศูนย์ อันนี้เป็นสอง อันนี้เป็นศูนย์นะฮะต่อมานี้เป็นลบสี่ เป็นสี่อันนี้เป็นศูนย์อีกหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์เนาะคำตอบคือลบสี่บวกสี่ได้ศูนย์นั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สี่นั่นเองนะครับศูนย์ลบเก้า สอง ศูนย์นะ ต่อมานะฮะ มาดูข้อที่เก้ากันเลยนะ ก็หลักการเดิมเลยนะครับแต่เขาถามหาเอาเมทริกซ์ B คูณ A แทน การหาการคูณเมทริกซ์นั้นนะครับน้องต้องพิจารณา แถวกับหลักมิติแต่ละเมทริกซ์ก่อนนะครับ A มีสมาชิกเป็นกี่แถวครับสองแถวกี่หลักฮะสามหลัก B ล่ะครับมีสมาชิกกี่แถวเอ่ย สามแถว แนวตั้งมีสองหลักดังนั้นนะครับ B คูณ A ก็หมายความว่าพี่พีทอาจจะเขียนเมทริกซ์ซ้ำก่อนเนาะเป็นศูนย์ลบสี่ หนึ่ง สอง สอง หนึ่งเขียนมิติมาด้วยนะฮะ B มิติขนาดเป็นสามคูณสอง แล้วก็ A มีมิติขนาดเป็นสาม หนึ่ง สอง สอง ลบหนึ่ง ศูนย์ สองคูณสามทีนี้นะครับ หลักการในการพิจารณาก็คือ หลักตัวหน้ากับแถวตัวหลังต้องเท่ากันแล้วก็ตัดทิ้งเลยดังนั้นคำตอบของเมทริกซ์การ B คูณ A นั้นจะกลายเป็นเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามนะจำไว้นะครับ เลขตัวหลังกับเลขตัวหน้าเมทริกซ์ถัดไปต้องเท่ากันแล้วก็ตัดทิ้งคำตอบจะกลายเป็นสามคูณสามนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะเอาแถวตัวหน้า คูณกับหลัก ตัวหลังก็คือแถวคูณหลักนั่นเองนะครับทุกตัวเลยนะ ดังนั้นนะครับค่อยๆคูณทีละชุดนะฮะ คำตอบต้องเป็นสามคูณสามนะอย่าลืมนะครับก็คือเอาศูนย์คูณสามบวกด้วยลบสี่คูณหนึ่งเวลาจะคูณกันนั้นให้ทำแบบพี่ๆทุกครั้งเลยนะเป็นลูกชิ้นไข่ปลาแนวนอนกับลูกชิ้นไข่ปลาแนวตั้งนะครับต่อมานะครับแถวหนึ่งคูณหลักสองนะฮะก็จะกลายเป็นศูนย์คูณสองบวกด้วยลบสี่คูณสองต่อมานะฮะ แถวหนึ่งคูณหลักสามก็จะกลายเป็นศูนย์คูณลบหนึ่ง บวกด้วยลบสี่คูณศูนย์นั่นเองนะครับต่อมานะฮะแถวสองคูณหลักหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณสามบวกสองคูณหนึ่งถัดมานะฮะ หนึ่งคูณสองบวกสองคูณสองทันไหมสำหรับบางคนนี่เริ่มงงแล้วอะไรวะเนี่ยคูณกันมั่วไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งคูณสองแล้วก็สองคูณสองข้างล่างนี้นะก็คือเอาข้างบนคูณกับข้างล่างเงี้ยนะฮะต่อมาก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณ ลบหนึ่งแล้วก็บวกด้วย สอง คูณศูนย์อย่างเงี้ยทันไหมครับต่อมานะฮะ อันสุดท้ายแล้วนะ ก็จะกลายเป็นแถวสามคูณหลักหนึ่งนะฮะก็จะกลายเป็นสอง คูณ สามนะฮะในนี้คูณข้างบนต่อมาบวกด้วย หนึ่งคูณหนึ่งนะครับต่อมาก็จะกลายเป็นสองคูณสองบวกด้วยหนึ่งคูณสองต่อมานะฮะแถวที่สามหลักที่สามก็จะกลายเป็นสองคูณลบหนึ่ง บวกด้วยหนึ่งคูณศูนย์นั่นเองนะครับ ถัดมานะฮะ บี เอ เท่ากับ ศูนย์ตัดเลยอันนี้กลายเป็นลบสี่ ศูนย์ตัดเลยอันนี้กลายเป็นลบแปด ศูนย์ตัดเลยศูนย์ตัดเลยอันนี้ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้เป็นศูนย์นั่นเองนะครับอ่ะทำปุ๊บก็ดูช้อยตามไปด้วยนะ ลบสี่ลบแปดศูนย์อ่ะมีแนวโน้มจะถูกแล้วนะครับต่อมานะฮะ สามบวกสองกลายเป็นห้า สองบวกสี่กลายเป็นหกลบหนึ่งบวกศูนย์กลายเป็น ลบหนึ่งนั่นเองนะฮะอันนี้กลายเป็นหกบวกหนึ่งกลายเป็นเจ็ด นะครับต่อมานี้กลายเป็นสี่บวกสองกลายเป็นหกและลบสองบวกศูนย์กลายเป็นลบสองนั่นเองนะครับก็คือเอาแถว คูณหลักนะฮะแถวคูณหลักทีละหลักทีละหลักก็ไล่ไปนะครับก็มาดูซิตอบช้อยข้อไหน ห้า หกลบหนึ่งอ่ะตอบช้อยข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับเจ็ด หกลบสองเนาะ แถว คูณหลักเขียนวงกลมทุกอันเลยนะครับถ้าน้องไม่เขียนวงกลมเนี่ยอาจจะคูณแล้วสับสนมากเลยนะครับเอาตัวหน้าคูณตัวบนตัวหลังคูณตัวล่างตัวหน้าคูณตัวบนตัวหลังคูณตัวล่างอย่างเงี้ยนะฮะตัวหน้าคูณตัวบนตัวหลังคูณตัวล่างก็คืออย่าคูณตัวที่ซ้ำกันนะอย่าเผลอผิดนะครับถัดมาเลยนะฮะให้เรามาดูข้อที่สิบกันต่อเลยนะ ให้เมทริกซ์ A มาให้เมทริกซ์ B มาให้แล้วก็เมทริกซ์ C มาให้ จงหาค่า A วงเล็บ b บวก c คณิตศาสตร์เนี่ยทำในวงเล็บก่อนนะครับดังนั้นพี่พีจะไปหา b บวก c ก่อนนั่นเองนะ b ของเราเป็นหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบสอง สาม c ของเราคือลบสอง สาม ห้า หนึ่ง บวกกันเลยเวลาบวกกันนั้นก็เอาสมาชิกแถวเดียวกันหลักเดียวกันบวกกันหนึ่งบวกลบสองกลายเป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งบวกสามกลายเป็นสองและสามบวกหนึ่งกลายเป็นสี่นั่นเองนะครับจากนั้นเอา a คูณด้วยเมทริกซ์ b บวก c เนาะ ทีนี้นะครับก็มาเขียนเลยนะเมทริกซ์ A ก็คือห้า ลบหนึ่ง ลบสาม หนึ่งนะครับเขียนเครื่องหมายอะไรให้ครบเลยนะครับอย่าลืมนะเมทริกซ์ b บวก c เมื่อกี้หามาแล้วเนาะเป็นลบหนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อนะว่าคูณกันได้ไหมข้างหน้าเป็นเมทริกซ์แบบสองคูณสองข้างหลังก็เป็นสองคูณสอง หลักตัวหน้ากับแถวตัวหลังเท่ากันตัดทิ้งเลยนะครับคำตอบของเราก็กลายเป็นเมทริกซ์ A คูณ B บวก C เนี่ยจะมีขนาดเป็นสองคูณสองเขียนตรงนี้กำกับไว้ด้วยนะครับเราจะได้รู้นะว่าแนวทางของเราเนี่ย คูณกันแล้วถูกต้องไหมนะครับคูณกันแล้วเนี่ยเมทริกซ์ต้องมีขนาดเป็นสองคูณสองนะอย่าลืมนะครับหลักการต่อมานะครับก็คือเอาแถว คูณหลัก แถวคูณหลักก็คือเป็นห้าคูณลบหนึ่ง บวกด้วยลบหนึ่งคูณสามนะตรงนี้นะฮะก็คือเอา ข้างหน้าคูณข้างบนข้างหลังคูณข้างล่างห้ามคูณซ้ำกันนะครับต่อมาแถวหนึ่งคูณหลักสองตรงนี้นะฮะ ก็จะกลายเป็นห้าคูณสองบวกด้วยลบหนึ่งคูณสี่ ถัดมาแถวสองคูณหลักหนึ่งนะฮะก็จะกลายเป็นลบสาม คูณลบหนึ่งบวกด้วยหนึ่งคูณสามต่อมาแถวสองคูณหลักสองก็จะกลายเป็นลบสาม คูณสอง บวกด้วยหนึ่งคูณสี่อย่างนี้เลยนะครับจากนั้นคิดเลขต่อเลยนะ ลบห้าลบอีกสามกลายเป็นลบแปด สิบ ลบสี่กลายเป็นหก สามบวกสามกลายเป็นศูนย์และลบหกบวกสี่กลายเป็นลบสองนั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สองนั่นเองนะก็สำหรับการคูณเมทริกซ์นั้นก็ แถวคูณหลักนะครับแล้วก็อย่าเผลอคูณตัวที่ซ้ำกันด้วยนะ อย่าลืมเขียนลูกชิ้นปลาแนวนอนกับลูกชิ้นปลาแนวตั้งทุกอันเลยนะครับเวลาคูณกันนั้นจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับผม